วิ่ง
มันวิ่งได้แค่นี้เหรอ
มันไม่เคยหัดวิ่งไง วิ่ง วิ่ง
ไปวิ่ง วิ่ง
วิ่ง วิ่ง เรียบ วิ่ง เรียบ
กระต่ายวิ่ง
เรียบ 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 เรียบ
ไม่ดีต้องทำอะไรมั่ง
เรียบ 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 วิ่ง เรียบ
ฟังเลย
เรียบ เรียบ
จานเอต้องวิ่งตามเปล่า
เรียบ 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 เรียบวิ่ง เรียบ เรียบ
บรรยากาศการ
เรียบ
ตี วง
เรียบ
นะครับผม ภายในคอกม้า
เรียบ เรียบ
โอ้
เรียบ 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 เรียบ
อืม
เมื่อยอ่ะที่แบบนี้ผมเรียบนะ ที่แบบนี้เรียบ
เปิดประตูให้อาจารย์แดงนี่ อาจารย์แดงเครียดเปิดประตูให้อาจารย์แดงหน่อย
เป็นไงครับ มันยังไงครับ
เครียดเครียดเครียด
เออมันแคบไปหรือว่ายังไง
มันแคบแล้วมันไม่กว้างอารมณ์มันนิ่งวะนิ่งนิ่งนิ่งลูกนิ่ง
รู้สึกไงบ้างครับ การขึ้นขี่อรวรรณ
ว่าเครียดหน่อยๆเพราะมันเป็นม้าใหม่ครับ
คิดมากไหมครับ
ไม่คิดมากเท่าไหร่ตั้งสติอย่างเดียว
จับเลยอาจารย์เอ๋
เดิน
พวกนี้ซับ ให้จับจุดให้ได้เลย
เดิน
ต้องยันหรือต้องแบบไหนต้องยกหรือแบบไหน
เดินไปเดิน
เป็นการออกคำสั่งนะครับ
เดิน
ให้รับฟังคำสั่งจากผู้ขี่
เดินเดินเดินไป
ครับอาจารย์แดงครับ
เดิน
ครับ
เครียดหรือว่า
เดิน
ไม่เป่า
อาจารย์แดงบอกว่ามันแคบไปครับ
เออเดิน
อาจารย์แดงช่วงนี้มีความแข็งแรงได้ขี่ม้าทุกวันเลยลืมหนองหอยเลยนะ
หยุดนิ่งนิ่งไว้หยุด
วันนี้จันแดง happy อย่างแรง
วานวานลูก วานนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูก
นักข่าวพลเมือง
พอพอเสียงพอพอเสียงดังปุ๊บเอาละวันเอาทันทีเดินลูก
ให้ข่าวบอย นี่แค่เสียงคนนะยังไม่ใช่เสียงปืนนะ
เออ
พี่เบิ้มครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้มครับ พี่เบิ้มพี่เบิ้มรู้สึกไงครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้มรู้สึกไงครับ
ต่อเปล่าต่อเปล่า
พี่เบิ้มงงครับตอนนี้พี่เบิ้มงง
เหนื่อยครับกระต่ายเหนื่อยครับต้อง
ตายเหนื่อยทานน้ำอยู่ครับกำลังทานน้ำอยู่
อาจารย์เออาจารย์แดงหนีแล้วลูก
โอ้ยไม่ได้แล้วครับ
มันยอมันยออาหารอาหารอาหารดูช่วยดูหน่อยเดี๋ยวลบ